วันนี้มาดูความอร่อยแบบไม่ลับกับมาม่าเผ็ดเกาหลีในเซเว่นกันค่ะ แล้วก็ไปเจอนงชิมรามยอนเกาหลีแท้ๆกับไทยแซบโดยเจ๊ไฝมาผสมกัน มีทั้งต้มยำน้ำและแห้งต้องลองเลย นี่ก็จัดเครื่องต่างๆที่ชอบในเซเว่นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข่เบคอนปูอัดชีสนะ แล้วก็เกี๊ยวกุ้ง วันนี้ก็อยากกินต้มยำแห้งเครื่องล้นๆจัดเลย ใส่น้ำลงไป 500 ml เมื่อน้ำเดือดก็ใส่เส้นแล้วก็ใส่ผักนะคะ ที่เขาเตรียมมาให้ลงไป มาม่าแห้งเราจะต้มเพียงแค่ 2 นาที เส้นก็จะเหนียวหนึบเด้งอร่อย จากนั้นเราก็จะเทน้ำออกให้เหลือน้ำพอขลุกขลิกเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยเครื่องปรุงค่ะ สีเผ็ดแซ่บเข้มข้นจนต้องกลืนน้ำลายเลยตอนนี้ เมื่อคลุกเคล้าจนเข้ากันแล้วไม่ต้องรอละค่ะ เทใส่จานได้เลย และสุดยอดความอร่อยแซ่บมันอยู่ตรงนี้ ซอสต้มยำของเจ๊ไฝค่ะ กลิ่นสมุนไพรต้มยำหอมมากๆ แล้วดูนะคะ เส้นฉ่ำน่าทานสุดๆ วันนี้เราอยากกิน